ลื่อนไหวในระดับต่างประเทศ ว่ามีอย่างไรต่อแอมเนสตี้นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งภาคประชาชนเนี่ยก่อนหน้านี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเนี่ย มีการแสดงความเห็นจำป้าอยุธยาได้ไหม
จำได้
อ่าเดี๋ยวเอาป้าอยุธยาเนี่ยมาให้ฟัง
แหม่
ที่แอมเนสตี้บอกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็โจมตีคำวินิจฉัยศาลนะ ป้าอยุธยาเนี่ยแกกลับบอกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยถูกแล้วชอบแล้ว แล้วป้าเนี่ยแกล้วงลึกเข้าไป
ในเมื่อศาลตัดสินว่าพวกคุณมีความผิดพวกเด็กๆพวกสามแกนนำที่มีความผิด
ไป กระชากคอนักวิชาการ คนที่อยู่หลังฉากด้วย นะไปฟังคุณป้าอยุธยาพูดว่ายังไง
ที่ล้มล้างสถาบันศาลตัดสินก็มาแล้ว ถึงอาจารย์ถึงด็อกเตอร์นะคะ ศาสตราจารย์ทั้งหลายแหล่นักวิชาการที่มีความรู้ทั้งหลายแหล่วันนี้ดิฉันชาวบ้านที่มันทนไม่ได้แล้ว นะคะขอพูดอีกสักคลิปหนึ่งวันนี้ดิฉันทนไม่ได้ในเมื่อศาลตัดสินว่าพวกคุณมีความผิดพวกเด็กๆพวกสามแกนนำที่มีความผิด ที่ล้มล้างสถาบันศาลตัดสินก็ มาแล้วว่าล้มล้างสถาบันทั้งๆที่มีหลักฐานชัดเจนเลยนะคะรับเงินจากต่างประเทศเป็นขบวนการเลยแบ่งลูกกตีเป็นขบวนการแต่ก็ไม่ยอมรับผิดยังสร้างวาทกรรมออกมาว่าปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างนั่นความหมายของพวกคุณแต่ดิฉันถือว่า พวกคุณน่ะล้มล้างสถาบันคนไทยทั้งประเทศเขาไม่โง่เขาไม่โง่ตอนนี้หูตาสว่างทั่วประเทศกันแล้วศาลตัดสินมันมี คำวินิจฉัยออกมาเนี่ยเขานั่งดูหน้าจอกันแทบทุกหลังคาเรือนเพราะมันเป็นการหมิ่นสถาบันโดยที่มันอภัยกันไม่ได้แล้ว พวกคุณอย่ามาเล่นวาทกรรมอีกเหรอและอย่ามาข่มขู่นะคะอย่ามาข่มขู่อย่ามาอ้าง จะเกิดสงครามการเมืองนี่หรือ ออกจากปากไอ้พวกศาสตราจารย์ไอ้พวกด็อกเตอร์อย่ามาขู่พวกคุณน่ะจะไม่มีแผ่นดินอยู่ พวกคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่พวกเราจะออกไปขับไล่ พวกอัปปีจะ มันจะไม่มีแผ่นดินอยู่คุณอย่ามาสร้างวาทกรรมแบบนี้ดีกว่าเป็นถึงด็อกเตอร์เป็นถึงอาจารย์นะคะเป็นถึงนักวิชาการและองค์กรต่างๆที่ออกมาแก้แทนนักศึกษาก็เหมือนกันถ้าแน่จริงทำไมไม่เปิดหน้าชกจะยุเด็กทำไม จะยุเด็กทำไมฉันถามแค่นี้เนี่ย แล้วเวลาเด็กติดคุกเนี่ยช่วยไหมก็ช่วยมาปั่นกระแสให้คนออกมาลุกตีกันอีกคุณจำไว้เลยนะคุณจำไว้ แผ่นดินไทยมันศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินนี้มันศักดิ์สิทธิ์คุณทำอะไรไปมันต้องรู้ตัวอย่าให้ชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ยออกมาด่าไอ้พวกด็อกเตอร์ไอ้พวกอาจารย์ไอ้พวกรองศาสตราจารย์ ไอ้ผู้อยู่เบื้องหลังม็อบไม่ว่าสามกีบสามพวกต่างประเทศไอ้ผู้อยู่เบื้องหลังก็เหมือนกันที่เอาสีน้ำเงินออกจาก ธงไตรรงค์ของของคนไทยเนี่ยมันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจกันมาตลอดสร้างความเจ็บใจแล้วมาวันนี้จะบอกว่า ปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างมาสร้างวาทกรรมอะไรเขารู้กันหมดทั่วประเทศไทยแล้วอย่ามาพูดคำนี้ อย่ามาพูดคำนี้ อย่างดีมันก็หลอกเด็กมาแล้วเป็นไงเด็กติดคุกยังจะเอาศพเด็กมาโหนอีกเหรอ ยังเอาศพเด็กไม่หยุดใช่ไหมเนี่ยไม่หยุดใช่ไหม ตอนนี้คนไทยเนี่ยเขาลุกฮือกันทั่วประเทศแล้ว คลิปนี้ป้าฝากขอฝากถึงคนไทยทั้งประเทศ ถึงเวลาแล้วลูกหลานมันต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วเพื่อสถาบันเพื่อสถาบันหลักของเราพวกเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้อย่าให้พวกไอ้นักวิชาการไอ้ด็อกเตอร์ไอ้พวกอาจารย์ทั้งหลายแหล่มันสร้างวาทกรรมข้างเดียว ให้รู้ว่าคนไทยเนี่ยมันทนไม่ได้แล้วจากการกระทำของพวกมันเนี่ยพวกเรามันทนไม่ได้แล้วตอนนี้มันพร้อมที่จะลุกฮือแล้วและอย่าอ้างว่าพลังมหาศาลอย่ามาอ้างเนี่ยพลังเงียบเนี่ยที่เขาทนไม่ไหวเนี่ยคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วมันพร้อมที่จะลุกกันมาหมดแล้วมันพร้อมแล้ว มาอ้าพูดได้ยังไง
เนี่ยฮะ
นี่
ในคุณป้าอยุธยานะโอ้คุณป้าฮะสวัสดีคุณป้า
โอ้โฮ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆค่ะ
ตอนนี้ยังมีโควิดอยู่นะเข้าชื่อกันยื่นนะอ่าส่วนเรื่องม็อบเนี่ยเกรงเกรงนิดนึงนะแต่มันเป็นสะท้อนความรู้สึกไงอันนี้ก็เป็นเหมือนกับรูระบายนะกาน้ำนี่กำลังร้อนนะแต่ว่าที่คุณป้าพูดมานี่ก็ไม่ผิดสักอันเลยฮะ
ค่ะ
เต็มสิบไม่หักนะ อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี